ทางหน้าคนเดียวทางหน้า
อ่าเท่แท้ อีหลาเฮ็ดหยังนะ
นั่งโต๊ะ
นั่งโต๊ะใช่โต๊ะ
วันนี้ในป้าบัวแล้วยางแปลกๆมันละเตี้ย
เฮ้ย
เด้ป้าบัว
อยู่ อยู่เอ้ย
ป้าบัว
ป้าบัว สบายดีปะลุงนี่ลูก
ไปยีมาดู
เอ้ยอีหลาจะไปใช้ก็นี่
ไปละ
ไปละชื่อหยัง
ชุบ
ฮะ
สองอัน
ชื่อของปุ้ง
สองอัน
อันเดียว
สอง
จะไปเมื่อนั้นก็ถามหากุ้งได้ซื้อ
สองสี่
สองอันใช้บ้างค่ะ โอ้ จะคนไปตลาดนี่จะคนนำดู
แม่ไปแม่ตู้ ประตูบิว
จะคนบัดนี่
บิว
จะคนรวมกันนะ
ขี่คนสนุก
ไปน่ะ ไปดู
เลยยังบัด
ไปพามากินนี่จื้อแท้
โอ้มับนั่นก็คือว่า
เออ
จื้อแท้
ไปพาบอกไปพาจอยนะ
จื้อแท้
เมื่อไร
ไปพามือแล้วไปพามาแต่หาผู้บ่าวจ้ะ
เมื่อไหร่
ป้ายบ้านยังอันนี้
บ้านโคกไง เมืองเมืองพ่อสวรรค์นักเขต
เฮ้
เข่งเข่งลูกละเข่งเข่ง
ว่าสอง
เลย สองตัว
บึงในงัวนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
บึงในงัวสอง
เลยค่ะ
สอง
เห็นอยู่
สองเลยบ่อยากไปตลาดรถป้าพิงเนี่ยไม่นะ
สอง สาม
เห็นอยู่
สี่
อันนับดูนิ้วจะมีนิ้วนิ้วนิ้วมือนะ
เอายังไง
อุ้ยบุญจ้ะ
บุญ
บุญบ่คือดอง
ดอก
หึ
บุญ
บุญ บ่หาหนาเอาดูงามบ่
ไอ้ปนที
อ้ายไป ปันรถีบแล้วอ่ะอ้ายเก่ง
ไอ้ขายยัง
อ้ายใครเอา เจ้าเรียกขาสั่นบ่
ขายสลัด
คนขาสั่นก็กีตัวน้อย แม่นบ่
เลย
อ่า
เนี่ยเขาเย็นเย็น
ใจเย็นยากๆนะ อ๋อเย็นแอร์นี่
แม่ไหวแล้ว
เฮ้ย โอ้เย็นไอ้ดินี่เย็นที่ช่วยได้
เย็นช่วยช่วย เย็นช่วยช่วย ช่วยช่วย
เย็นสดชื่นเลยบ่
แม่ พี่ชา
เฮ้ยพี่ปุยมาดิว
เจอผิวสาว
ไอ้โจกป่าเราขี้เกียจ
พยานยังไง
ย่านยังอยู่รถผีสิย่าก็ไปแต่มัน
พี่ ชา
ย่านหัวมันยาตัดคอมันรถผี
พี่ประชามา พี่ประชา เพื่อนยังไง
มันพี่ปุย
เพื่อนน่ะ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 
เอ้ยอย่าดิ
น่ะป้ายพี
อืมป้ายพี่อยู่
เฮ้ยเพื่อนพี
อย่าเบิ้งนู่นละอย่า บ่เป็นแต่คนน้อยๆบ่ ฮะ อังเด้อหัวซักกับพุ่นเด้อ
เที่ยงบ่
ตกแล้วลูก
ยังไว้ตด
ดมบ่ตด เอ้า
เหม็นจ้ะลูก
มิง
อืม
มิง นะ
อืม
เอาแล้วพี่พี่ดู หันกิ๊กกิ๊กกากากิ๊กกิ๊กกากา แดดแท้นี่ตลาดแดงรถเด้อรถเด้อ รถมาหยุดเด้อ เฮ้ยไม่ใช่เครื่องเด่นนะ ไม่ใช่หรอ พี่พี่หาแมงปุ้งมันบ่มีหมกปุ้งเลยหรอก ปุ้งบ่มี เอาปิ่นนี่บ่ ลองพี่
บ่
ไปเราเข้าเบื้องในก่อนปะ แล้วจะออกมาเบิ่งอีกป่ะลูกป้าเบิ่งข้างในก่อน เอาไหน หมกปุ้งบ่มีบ่ เออ เออนี่ได้นี่ลูกหลานนี่นะนี่สองอันพอดีที่ใจได้ หิววัดแพนเลยนี่ <laughs> นี่อันเท่าไรนี่
ที่ไหนคุกนั่นบอกนะ
เดี๋ยวจะพาไปเลยลูกไปลูกละแรงปุ้งเลย อุ้ยอุ้ยไกลไกล
มันบ่สุกเลยมั้ย
อ้าวหมักต้อง สาวน้อยมารอตลาดมานี่ เอาแม่ถือให้มาสิร่มมา อ้าวผักนี่งามแท้
งามนะคะอ๋อดีเล็กมัดเท่าไหร่ดิ
ปลาในวิวปลางับงับงับอยู่
อืมผักนะ
นี่นี่
มันหัวอ่อนนะ เสือ เอาเพื่อนก็มีเดี๋ยวถึงเอาเขาคุด
ปลา
เสือมัน
แม่แม่ แม่เปล่านะ
เอองับงับอยู่
งับงับงับ
เนี่ยงานเงินในเพื่อนนี่
ตัวตัวตัวใหญ่งับงับ
อะไรนะ
แล้วให้ ให้ตู้หิวไปลูกข้างหลังค่ะ
อ๋อจะถือให้ไหม
ก็เป็นคนหิวเหรอวิว เลย
มาเอากุ้งนะ
ไป
จะไปขายต่อ
บ้า
ให้ประตูถือให้ลูกประตูว่าหยอกชื่อ
ไปทางลูกไปมันเปื้อนทางนี้มา
ไปใส่ดาวพี่ลูก
ไปทางไหนลูก
ย่างเขาว่านี่นี่นี่
นะ
ในประตูน้ำหนักก่อนก็ได้มันจึงจักทางไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
ไปทาง
เออเออเดี๋ยวประตูมาประตูเอาหอย ไปเบิ่งแมงจันไป
บ่ไม่จันไม่จันใช่
ไปเบิ่งแมงจันไป
ผมยอดเอาไม่จันใช่นี่มันเลยมันยังไงวะ
ก็เหยียบลูกละ ไก่ตอกอ้าหมักตอกงามเลย ไปยังยัง ยังเดี๋ยวประตูน้ำหลัง นี่ไปไงบิว อุ้ย ไปไงจังเลยยังบิวเขียดนี่นะนี่นะเขียดตัวพ่อ นี่นะ นี่นะ เฮ้ย เห็นหรอ หลายแท้นี่ ไปไปลูกละมันเข้าไป เดี๋ยวป้านี่กับป้า ป้าอู้ทำไมได้แท้นี่ ไปไม่ตู้ผมไป
ปลาสองตัวไม่ใช่ ปลาสองตัวแท้แท้สองตัว
อืม
มาพี่เอ้ยเสี่ยว มันในกุ้งเต้นเหรอ
แถมเด้อแถมเด้อ
ว่าจะ
แถม
สวยไปใช้คนสวย
แถมได้บ่
<laughs> บ่ได้ยินนะ
คนสวย
บ่
รู้เลยเหรอ กินอะไรแถมพ่อใหญ่แถม
เท่าเท่าไรนี่น่ะ
เอาอะไร
แถมนี่
สิบพัน
ใจดีบ่เบิ่ง
เอาอะไรเสีย
แถม
ตัวกุ้งมันใช้ไปขายนี่เท่า
นี่เลยนะ
ฮะ
ยัง
ตัวกุ้งมันใช้มาขาย
ไปร้อยมีสิบพันมาร้อย
ไม่วนทางนั่น
เดี๋ยวเราเอาบนเพื่อน
เดี๋ยวจะขึ้นให้เดี๋ยว
หมักม่วง
เดี๋ยวอันเดียวบ่
สองเลย
นี่อันเดียว
อันนั้นอันนั้นมันคนในเจ้าบ่ คนในเจ้าบ่
นี่ได้หาเรา
เดียวมาแล้ว
เออ นี่นี่เลยประตูนี่ เป็นยังกับประตูนะ มันในกุ้งนะ
อันนี้พอกัน
เกินเกินเด้อ
หิวเอาซะค่ะหิวเอารถ เออหิวจะคอหัน เห็นบ่
แต่ว่าเอากอง
<laughs> ดีกทางมาแล้วลูก
ยังอ่ะ
เออเพิ่นกินเพิ่นกินยาอ่อนว่าเพิ่น ยายเจ้าแล้วบ่มาซื้อเลข
<laughs> ไปลูกละ
เออเพิ่นบอกว่า ยังยังอยู่ ว่าต่างประเทศพระเจ้า
<laughs> แม่นบ่ผัวต่างประเทศบ่ อ้าวหลอกงามแท้ ชื่อสั่งดิ ชื่อกินบ่เออเลย ไปลูก
ไก่
โลหนึ่งหรือสองนะเด้อซื้อเด้
เอาบ่บิวบิวเอาบ่
กินว่าแซ่บเลย
เอาอะไรเนาะนี่
อยากได้สองอัน
นี่ได้สองอัน โอ้ยกินลายแท้
ไม่ได้รถมาสิมาอะไรบ้างเว้ย กำลังติดต่อแล้ว
<laughs> อ่ะเอาสองอัน
แซ่บมัน
เอาเงินจ่ายพันดู แล้วหันหันเงินไม่เฮียละมาลูกมา สองอันเลย นี่ตัวนี้เลย
ได้เลยตู้ได้กินน้ำนั่นก็
อืมเอาให้เพื่อนดู
เฮ้ย สามกองสหาบ่
ไป พริก
ได้
อ่ะนุกวิว นุก กล่องเธอเด้อนี่
ไม่ยัง ตัวนี้ฮะละสองอันห้าสิบ
สนุกนะมา
อันเดียวเอาอันเดียวเอาเอาหนึ่ง อุ้ย
ไม่ยังเห็ดหมูฮะคือคันลูก
ยากไปยัง
มึงลูกเกาแดงเบิดเลยฮะ
เอาเอาตะกร้าหนึ่งเอาหนึ่ง
โดยโดย
เลย
หน้าบักใหญ่เนาะ
<laughs> เท่าไหร่นะ
นุก
เจ้าหาพันละบ่คมแล้วหาก้นออกก็ยังยิกคือเก่าบ่
เมน
เออ
<laughs>
ใจละ
เลย ไปลูก
โอ้ยเอายาทาให้คนนะกว่าคันเลยเกาแดงเบิด
ยังครบนะ หากระคันกินนี่นะ ไปลูกยัง
บายบายแม่บายบายสาวลงฮะ จิ๊บจิ๊บ
อืมดีดาได้ยังมานี่ อืมไป
ปุ้งป้อม
ปรุงพร้อม เมื่อเมื่อเขาก็ซื้อได้ขนมครก
จะปุ้งเขาละมา
เอาของมึงก็ได้เอานี่
อืม
จะปุ้งเขาละมา
กูซื้อหมึกแตงก็พักค่ะ
อยู่ในอยู่ในลูก
นั่ง
จะซื้อแนวเมื่อชูเขากินได้ ซื้อจะได้กินกับเขาวพ่อ เอา น้ำใน
ไปลูก
เอาไปใส่
ปุ้งเขาอยู่
อยู่ในอยู่ในอยู่ใน
น้ำ
อืม
ว่าไง
เออวางไว้วางไว้ ขึ้นเลยไปกันเลยไล่แล้ว
เขาได้ปุ้งแล้ว
ไม่ปรุงแล้ว
คือให้เจ้าจะไปขาย
ไปแล้วล่ะหิวขึ้นไม่ใช่นะ
แล้วปุ้งสองอันแล้ว
สิขาย ไว้ให้ร้าน
อืมโอ้ยเหี่ยมตูด
แฮมตูด
เหี่ยมตูดจังเลย
ว้าว
ว้าว
สีส้ม
สีชมทั้งสอง
นะสีส้ม สีเขียวสีส้ม
เนาะ โอ้ยอันนี้กิน
สีส้ม
สีชม
สีส้ม สีเขียวสีเขียวสองอันเลย สีขาว
ไปเถอะลูกข่าวของน้ำหรอกชายคือสิออกบ่ชายคือสิ
มาปรุงได้ลูก
ปุ้ง
ปรุงมีอย่างแน่
มีสอง
มาปรุงจังหน่วยลูกปรุงจังหน่วย
สอง ชมชม ผ้า
ตัวนี้คือตัวนี้คือมีสองวิว
ส่งผ้า
สอง
สองหรือสามสามเนาะ ดึงออกไหมลูกดึงออกจากแพงค่ะ มันหก
พลุงไปแล้ว
มาไม่ดึง
แล้ว พลุงแล้ว
อืม
ส่งส่งส่ง
แม่
อือฮึ
แม่แม่แกะน้ำให้ออกแน่
แกะน้ำใช่ลูก
น่ะน่ะน่ะ
โอ้ มือเปล่าอยู่เพื่อนก็ได้ลูก
น่ะ
เนาะอืม อืม
มือเป่าอยู่เฮือนไกล
แน่มีบิวให้กวดอะไร
โดย เอาอยู่แล้วลาจักนี่
โอ้ยล่ะ อันตาพ่อกับตาแม่มันคือกันนั่นหรอจักสิคือไผล่ะ บัดเพิ่นเอาน้ำไผล่ะบัดแม่ขึ้นน้อยนึงหน่อย
โรงเรียนนะโรงเรียน
โอ้โรงเรียนบ่ลูก
มีดูด
มีลูก
ขนาดรูด
เมื่อไรด่าสิโรงเรียนนี่
มานี่
โอ้ยมื้อนี้วันอาทิตย์
นายสองคนละอย่างเอาอีน้อยมันไต่ตีให้เราอะไร เห็นนั่งขายก็ไปย่างไว้แล้วมันมามันว่าว่าถามจะเบิ่งร้านข่อยลงไปในเด้อ
เออ
ข่อยถามมันเอาว่า อยู่บ้านไหน มันว่าอยู่บ้านของใหญ่แม่นบ่
เห็นบ่ลูกมีคนถามได้บ่ ฮะ
ทางก็บอกแล้วจักอยู่เนาะหนังเนาะ
กับแม่แหละ
เออ
เออก็ก็แม่นเลย
ข่อยถามมันเอาว่า
อ้าว
เจ้าเบิ่งร้านเขาเลยฉันแต่ว่าข่อย มาอะไรอีกนั่นสอนได้
ลมเลยลมเลย
ต้มได
ข่อยถาม
อืม
เนาะ
มัน
อีหลาลาปะลุงนี่ลูกลาสบาลุงไปก่อนเด้
ว่าถามอยู่ไหน อยู่บ้านไหนน้องล่ะอยู่บ้านโคกใหญ่ล่ะ
อสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงบ่
ไปดู
สบายดีมั้ง
เมืองเมืองพร
บาย
บ๊ายบายวันนี้มาตลาด
ไอ้ฉันนักเรียนมันหัวเด้อ
เล้งเชียงเรากิน